HMS Somerset F82 เป็นเรือฟริเกตของราชนาวีสหราชอาณาจักร จัดอยู่ในเรือฟริเกตชั้นดุกหรือไทย 23 ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อภารกิจปราบเรือดำน้ำเป็นหลัก แต่ก็มีความสามารถรอบด้านทั้งการป้องกันภัยทางอากาศการทำสงครามผิวน้ำและการปฏิบัติการร่วมกับกองกำลังพันธมิตร เรือรบลำนี้เป็นตัวอย่างสำคัญของเทคโนโลยีทางทะเลสมัยใหม่ของอังกฤษ ประวัติการสร้างและการเข้าประจำการ HMS Somerset ถูกต่อขึ้นโดยบริษัท Yarrow Shipbuilder และปล่อยลงน้ำในช่วงต้นทศวรรษที่ 1990 ก่อนเข้าประจำการอย่างเป็นทางการในปีค.ศ. ศาลา 1996 ชื่อ Somerset มาจากมณฑลซอมเมอร์เซตของอังกฤษ ซึ่งเป็นธรรมเนียมของราชนาวีในการตั้งชื่อเรือตามพื้นที่สำคัญภายในประเทศ ลักษณะทั่วไปของเรือ เรือ HMS Somerset มีความยาวประมาณ 133 เมตร ระวางขับน้ำราว 4,900 ตันใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ CODLAG ที่ผสมผสานเครื่องยนต์ดีเซลและกังหันก๊าซ ทำให้เรือมีทั้งความประหยัดเชื้อเพลิงและความเร็วสูงสุดกว่า 28 นอตโครงสร้างเรือถูกออกแบบให้ลดเสียงใต้น้ำ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจจับและล่าเรือดำน้ำ ระบบอาวุธและเทคโนโลยี เรือลำนี้ติดตั้งอาวุธหลากหลายประเภท เช่นปืนเรือขนาด 4.5 นิ้วจรวดต่อสู้เรือผิวน้ำฮาพูนระบบอาวุธปล่อยนำวิถีป้องกันภัยทางอากาศซีวูฟและตอร์ปิโดปราบเรือดำน้ำนอกจากนี้ยังมีเรดาร์และโซนาร์ประสิทธิภาพสูง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำ อากาศยานประจำเรือ HMS Somerset สามารถปฏิบัติการร่วมกับเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำ เช่นเมอร์ลินหรือลิงซ์เฮลิคอปเตอร์เหล่านี้ช่วยขยายขีดความสามารถในการค้นหาและโจมตีเป้าหมายใต้น้ำ รวมถึงภารกิจลาดตระเวนและช่วยเหลือทางทะเล ภารกิจและการปฏิบัติการสำคัญ ตลอดอายุการใช้งาน HMS Somerset ได้เข้าร่วมภารกิจหลากหลายตั้งแต่การลาดตระเวนในมหาสมุทรแอตแลนติก การสนับสนุนปฏิบัติการของ NATO การคุ้มกันเรือสินค้าไปจนถึงการปฏิบัติภารกิจด้านความมั่นคงทางทะเลในพื้นที่ตึงเครียด เรือยังมีบทบาทด้านการทูตทางทหาร ผ่านการเยือนท่าเรือประเทศต่างๆทั่วโลก การปรับปรุงและอนาคต เรือ HMS Somerset ได้รับการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ แม้ว่าเรือฟริเกตชั้นไทย 23 จะเริ่มทยอยปลดประจำการในอนาคต แต่ HMS Somerset ยังคงเป็นกำลังสำคัญของราชนาวีอังกฤษในช่วงเวลานี้ สรุป HMS Somerset F82 ไม่ได้เป็นเพียงเรือรบธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของความเชี่ยวชาญด้านการปราบเรือดำน้ำและการปฏิบัติการทางทะเลของสหราชอาณาจักร ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าประสบการณ์จากภารกิจจริงและบทบาทในเวทีนานาชาติทำให้เรือลำนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์กองทัพเรืออังกฤษ